กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมzhevass และก็อร่อยง่ายสไตล์หยงหยีแน่ เห็นวัตถุดิบแล้วนะครับ หลายๆคนก็อาจจะพูดว่าเฮ้ยพี่เคยทำแล้วเหรอ วันนี้เราจะมาทำอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเวอร์ชั่นแบบย่างนั่นเอง ไม่ค่อยจะแตกต่างกันเลยเนาะ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ผมอยากกินวัตถุดิบของเราก็มีนี่นะครับ3ชั้นสไลด์ใครมีเบคอนก็ใช้เบคอนนะครับ แต่ ปริมาณเท่านี้ถ้าเป็นเบคอนเนี่ยผมว่าหมดไปหลายร้อยเลยนะครับ อันนี้ก็เห็ดเข็มทองนะครับ เมนูที่เราจะทำวันนี้ก็คือ3ชั้นพันเห็ดเข็มทอง แล้วก็เอาไปย่างนั่นเองเย้ โอเคนะครับ เราก็มาลงมือทำกันตะกี้ผมลืมบอกนี่มันต้องมีไอ้นี่ด้วยนะครับ ไม้จิ้มแชว เห็ดเข็มทองแล้วก็แบ่งเป็นช่อเป็นช่อเอาไว้แบบนี้ แล้วก็เอา3ชั้นมาพัน แบบย่างจะเป็นแบบไหนเนาะนะครับ ก็ไม่รู้ วันนี้ก็อภินันทนาการจากหยงหยีอีกแล้ว นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะพันไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะพอใจหรือว่าไม่หมูไม่เห็ดมันหมดนะครับ พอหมดแล้วก็แล้วแต่นะครับ ใครอยากกินอีกก็ไปซื้อมาอีก <laughs> ว่าไป โอเคนะครับ เดี๋ยวเราคอยมาดูกันว่าเวลาพันเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้กี่ชิ้น เราก็ตั้งกระทะไว้นะครับ ให้มันร้อนเลย ถ้าเทฟลอนดีๆนี่ก็ไม่ต้องชโลมน้ำมันแบบนี้ก็ได้ แต่เทฟลอนบ้านผมมันร่อนหมดแล้วนะครับ เพราะงั้นก็ชโลมน้ำมันนิดหน่อย แล้วเราก็เอาลงไปย่างอย่างนี้เลย เรียกว่าดาดกระทะดีกว่านะครับ
ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ
โอเค
โอเค
เราก็จะย่างจนมันสุกนะครับ สุกอีกด้านหนึ่งก็พลิกอีกด้านหนึ่ง อย่าปล่อยให้ด้านใดด้านหนึ่งมันไหม้นะครับ <laughs> โอเค ก็พลิกไปเรื่อยๆนะครับ ปลิ้นบับปลิ้นบับให้มันสุกทุกด้าน ตอนนี้รู้สึกว่ากลิ่นมันกำลังจู่โจมผมอยู่ <laughs> หอมมาก ก็ให้มันเหลืองประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะไปจัดใส่จานกัน เย่ มานะครับชิม ไม่ได้เรียกโบ
กินน้ำแน่กินน้ำแน่ให้ข่อยกินน้ำแน่
นี่วันนี้ก็ มีจิ้มแจ่วสูตรเด็ดนะครับ ไม่ได้มีซีฟู้ด แหมปลายเห็ดนี่ ช่างเอาน้ำจิ้มขึ้นมาได้เยอะซะเหลือเกิน โอ้ตายแล้วแลมโบ้ผมน้ำลายไหลแล้วน้ำลายไหลแล้ว ร้อนๆกับน้ำจิ้มแจ่วนี้เข้ากันดีสุดๆเลยนะครับ เยี่ยม แจ่มแมว
เบิ่ง เบิ่งมันเว้า
อีหยังบอก
ให้กินไหมให้ค่อย
อะไรลูก
ฉันกินด้วยเรื่องปลาไหล
ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับ bye เย่
สวัสดีครับโบโบสวัสดีครับ
ขอมือ